โปรแกรม ไมโครเวิลด์โปร การใช้คำสั่ง setbg setc คำสั่งพื้นฐาน คำสั่งพื้นฐานในโปรแกรม ไมโครเวิลด์โปร คำสั่งพื้นฐานที่ใช้ในการบังคับตัวเต่าโลโก้ คำสั่ง PU หมายถึงการยกปากกา คำสั่ง PD หมายถึงการวางปากกา คำสั่ง FD หมายถึงการสั่งให้เดินไปข้างหน้า คำสั่ง BK หมายถึงการสั่งให้เดินถอยหลัง คำสั่ง RT หมายถึงการหมุนไปทางขวา คำสั่ง LT หมายถึงการหมุนไปทางซ้าย คำสั่ง Home หมายถึงการกลับไปยังจุดเริ่มต้น